อ่ะสมมติว่ามึงเปิดมึงซ้อมก่อนเนี่ยสมมติว่ามึงเปิดมึงจะเปิดยังไง
สวัสดีพี่น้องประชาชน
ไม่เปิดจริงๆไม่เปิดจริงๆไม่ไม่ต่อไม่ต่อให้จบอ่ะ
จริงอ่ะ
อ่า
สวัสดีพี่น้องประชาชนนะ
อ่า นั่ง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 คุยกันว่า
วันนี้เราก็อยู่กันในเกมพีบีนะ
นั่งคุยกันก่อนดิ
อะไร
นั่งคุยกันก่อนดิ วันวัน
แล้วยังไง อะ
วันวันนี้เราอยู่ในโหมดอะไรครับลุง
อะไร วันนี้อยู่ใน เซลโม
แสดงว่าแสดงว่าโหมดนี้มีอะไรดีบ้างครับลุง
ผมไม่รู้นะ เล่นไปเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆนะ
แล้วทำไมทำไมลุงไม่รู้อะแล้ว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 
ผมผม
แล้วงบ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 ปีนี้ท่านจะทำอะไรบ้างอะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนเหมือนเพื่อนผมอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลุงนี่ทำทำประสบการณ์อะไรบ้างมีมีประสบการณ์ทางด้านยืมนาฬิกาเพื่อนอะไรแบบนี้ปะ
เอ้ย
<laughs> อะไร
แล้ววะ
นะ
เอ้ยมันยิงมันยิงอ่ะมันยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้อยู่เฮ้ย
ก็ ไอสัตว์หุบปากดิ ลุงทำไมลุงลุงต้องลุงลุงต้องแบบมามาเดินยิงอะทำไมลุงไม่เอารถถังที่ลุงซื้อมายิง
อะไรฮะ รถถังผมรถถังผมแล้วยังไง
ทำไมลุง ก็ทำไมลุง
รถถังก็จอด จอด
จอดจอดไว้ทำเหี้ยอะไรวะ
แล้วทำไมแล้วยังไงฮะ
พอก่อนดิ
รถถังของผมแล้วยังไงผมซื้อมาฮะ ผมซื้อมาเพื่อ ที่มาดูแลพี่น้องประชาชนนะ
ลุงลุงพอก่อนเข้าเข้าสาระก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวช่องกูบิน
ช่องไรช่องไรฮะ ต้องไม่บินหรอก
นี่ไงคือคืนความสุขให้ประชาชน
ไม่มีไม่มีนะ
นี่ นะก็วันนี้นะผมเรามาอยู่กับโหมด Step Up นะผมเออ เราก็มาอยู่กับโหมด Step Up นะผมเป็นโหมดที่เอ่อปืนเลื่อนขั้นนั่นเองนะผมก็คือ จะโหมดนี้นะผมเมื่อฆ่าครบยี่สิบตัวนะผมก็จะ
แล้วยังไงฮะ ฮะ
<laughs> มึงไปนั่งหลับในสภาต่อดิเหี้ยให้กูพูดก่อน นะก็ก็วันนี้นะเออก็ก็จะเป็นโหมด Step Up นะนะเออก็แบบว่าเออลุงครับอธิบายต่อดี
อะไร
พอนะแล้วก็เป็นโหมด Step Up นะผมเป็นโหมดเลื่อนขั้นปืนแต่ละปืนนะผมโดยที่ปืนแต่ละขั้นนะผมจะสุ่มมาให้นะผมอย่างเช่นเอ่อช่วงแรกนะผมก็จะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมนะผมแล้วก็เอ่อช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นเอ่อปืนกลเบานะฮะ ก็เป็น <coughs> เป็นโหมดที่เอ่อไม่ต้องซื้อปืนนะผมก็มีปืนให้เล่นฟรีแล้วก็เอ่อมีเงินจากภาครัฐอีกเจ็ดพันบาทใช่ไหมลุง
ใช่ อ๋ออ๋อ
เฮ้ยมันโดนหัวเฉย
มีคนละครึ่งหรือยังฮะ
ไม่ไม่มีครับผม
พรุ่งนี้เขาลงพรุ่งนี้เขาเปิดลงทะเบียนอ่ะ
เออพรุ่งพรุ่งนี้เปิดใหม่อีกอีกรอบนึงแล้วเหรอครับลุง
ใช่ใช่
เอ้ยผมผมไม่รู้นะลงเปิดตอนกี่โมงอะครับ โอ้หน้าเด็ก เปิดเปิดตอนกี่โมงแล้วครับลุงเออบอกเสียงก่อนเสียงโคตรดังเลย กระจอกจังวะ ไอ้เหี้ยสิบตายห้า ขยะมูลฝอยชิบหายเลย เอ่อตอนตอนนี้มึงมึงเป็นใครเนี่ยเป็นเป็นเป็นน้องกิตหรือเปล่า น้องน้องกิต
อะไรกิดเหี้ย
<laughs> น้องกิตครับ น้องน้องกิตครับวันวันนี้น้องน้องกิตน้องกิตมามาเล่นกับพี่เนี่ยน้องกิตสนุกไหมครับ
อะไร
วันนี้น้องกิตสนุกไหมครับ
อุ้มโวย
อะไร
ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้นะ
<laughs> อืมกูแต่แต่กูชอบเสียงแรกมากกว่านะเว้ย ตอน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 ก่อนเข้าเกมอ่ะกูขอเสียงนั้นอีกรอบหนึ่งได้ปะ
อะไรนะ
ก่อนเสียงตอนก่อนเข้าเกมอ่ะขอเสียงนั้นอีกรอบหนึ่งได้ปะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนนะ
ไม่ไม่ไม่อีกเสียงนึงไอ้สัตว์
เสียงยังไงเลย
ไอเสียงนั้นไอเสียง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 
เจ็บคอไปไอ้เหี้ย
เสียงผู้หญิงไงไอ้เนี่ยสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนอะไรเงี้ย
โอ๊ย
เออ โอ้ยพ่อมึงอะ
เสียวอ่ะ
ไอ้ยี่กิด
โอ๊ยเสียว
เสียงเหมือนกระเทยหน้าปากซอยกูเลยเว้ย
โอ๊ ย
เสียงเหมือนกระเทยหน้าปากซอยกูเลย
เหงาอ่ะ
อ่ะน้องกิดครับน้องกิดครับ
เหงาจังเลย
อ่ะน้องกิดรบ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 กวนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทิ้งเอ่อวาร์ปน้องกิดไว้ให้นะผม
ทิ้งทำเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย กิดมีมีคนขอบอกว่าอยากอยากให้กิดเอ่อทำเสียงน่ารักน่ารักให้ฟังหน่อย ฮัลโหล
อะไรนะ
มีคนบอกอะ
อะไรดู
<laughs>
ว่าไงนะ
อันนี้เจ๊ยิ่งศักดิ์มาเนี่ย
ว่าไงนะ
ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยโดนยิง กิดขอแบบเข้มๆโชว์เด็กมันหน่อยได้ปะแบบตาตาเมื่อกี้แบบสองสามตาที่ผ่านมาคือให้วอร์มแล้วไงอันนี้ขอแบบเข้มๆเลยได้ปะ ไอ้เฮียหลุด
อะไรนะคุณพูดอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย
เออฉันรับไม่ได้เลยเออ
โอ้ ฉันโดนงูแล้ว
เฮ้ย สมมติสมมติว่าเปิดคลิปครั้งหน้ามันจะเปิดยังไงอะสมมติว่าเปิดคลิปครั้งหน้า
โย
นี่มึงมึงมึงต้องแบบเปิดเปิดแบบเขาเรียกว่ามีสไตล์หน่อยดิวะ นึกออกว่ามันแบบมันแบบต้องต้องแบบคือแบบเนี้ยต้องแบบสวัสดีครับมึงมึงต้องพูดเพราะๆไงคือมันต้องต้องพูดเพราะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ๆไอ้เชี่ย แบบแบบมึงเข้าใจแบบเวลาเราเราจะเปิดคลิปเนี่ยคือคือต้อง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 สื่อสารกับคนดูไงหลังหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องสื่อสารกัน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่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 นี่มันห้องนอนผมเฮ้ยตาย เฮ้ยกิจทำไรอ่ะ
เขาเรียกแอบซ่อนแอบซ่อน ไม่ต้องพูด
ไอเชียดังนิ่งอะ
ไอ้เหี้ยนี่โป
ฟันฟันแม่ง
โปกูรู้ด้วยโป
โปรยังไงโปรยังไงวะ มันมันเอาปืนคู่มายิงกับปืนพกใช่ปะ
เออ เมื่ออัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
หนี หนี
ฮะ
อะไร
เมื่ออัดคลิปอยู่
ไม่ได้อ่านละมันก็ก็ให้ซ้อมก่อนไงนี่คือนี่คือให้ซ้อมก่อนเว้ย เสาก็ไม่มี ครั้งครั้งครั้งหน้าไงครั้งครั้งหน้าครั้งหน้าเปิดจริงอันนี้อันนี้แค่ซ้อมเว้ย นึกออกปะ กิด
ไอ้เหี้ยนี่กูยิงไม่ตาย กูเริ่มหงุดหงิดแล้วนะกูเริ่มของขึ้นแล้วนะไอ้
ทำไมวะ เสียงเสียงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดิเสียงอาจารย์ยิ่งศักดิ์อุ้ยอุ้ยเต็มเลยอุ้ยเต็มเลย
บอกไม่ได้พูดไม่ได้
ทำไมวะ
เฮ้ยมันมันมันแจ๋วมากเหรอถ้ามันเอาปืนกลยิงปืนพกอะวะ
อุ้ย โดนอีกนัดนึงอ่ะ เออ เออ ในกรอกอะกรอก
เฮ้ยมึงยิงให้ครบห้าสิบตัวเลย
กูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน
ยิงให้ครบห้าสิบตัวเลยดิไอ้เหี้ย กูเริ่มหงุดหงิดแล้ว
มันมันได้แต่ได้ได้ได้คิดมาละ
แล้วแม่งกูกูเป็นคนที่เกลียดเกลียด
เกลียดลุง
ไม่เกลียดเกลียดปืน
เกลียดลุง
ไอ้เหี้ยนั่นกู <laughs>
ไอ้เหี้ยจะเอามีดฟันกู เกลียดอะไรอีกตัวเดียวเองกีด
กูยิงเองเอาหัวนะ
ได้ ได้จัดไป ขยะที่หายเลย
หน้ากากมันหลุดไงไม่เห็นหรอ
<laughs> โคตรขยะโคตรขยะเลยคิด
หน้ากากมันหลุดไม่เห็นหรอ อะไรวะกูได้ทีวี
ไปซ้ำศพเขาเฉยเลย <laughs> กินแล้วสมมุติว่ากิจกิจซ้อมปิดคลิปอะ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคลิปคลิปเนี้ยให้ซ้อมเลยแบบทั้งเปิดทั้งปิด
ไประบาย
ฮะ <laughs> แบบปิดง่ายๆเลยใช่ปะ
เออ
อย่ายิง
ไอ้เหี้ยอะไรทำไปไม่ได้มานั่งดูคลิป
อ้า
กูเนี่ยไปไกลสตรีนมา
<laughs> ก็เผื่อเผื่อมึงทำช่องเองไงก็ก็ฝึกไว้ก่อนนะ กิจที่
โง่
ขอขอที่อยู่หน่อยได้ปะ
เอ บี ซี
ยกทรงชั้นดีมีมาตรฐาน เอาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโคตรหล่อเลยเมื่อกี้
ทำไมวะ
ช็อตช็อตเมื่อกี้ยังหล่อ
ทำไมวะ มึงมึงเมินมุก เอ บี ซี กูอะมึงมึงมึงเป็นคนเปิดเองแท้ๆแล้วแล้วมึงก็ปิดปิดให้กูนะ อ่ะน้องกิจเนี่ยสมมติว่าเล่นจบหนึ่งตาอ่ะปิดคลิป
ไปแล้วเฮ้ย
แบบต้องพูดดีๆกับคนดูดิ พอพอกว่านี้ได้ปะพอกว่านี้
เยียแกอะไร
เฮียไปหมดเกลี้ยงเลย
เล่นหาแม่มึงเซิร์ฟแก
<laughs> ไม่เมื่อกี้มันมีคนเยอะไงเออปิดปิดคลิปกิจปิดคลิป แบบปิดดีๆไง แค่นั้นแหละ
ก็